สวัสดีครับ FC น่ารัก
มีข่าวดี FC
ครับผม
มากนะครับ
บอกว่าเห็นพวกเราอ่ะ พาลุงนี้มาซื้อโทรศัพท์
อ๋อ
แกก็จะซื้อโทรศัพท์ให้ลุงนี้
อ๋อ
อืมอืม
ให้ค่าโทรศัพท์ลุงนี้ 3,000 บาท
โอ้ ว้าว
ดีไหม
ขอบคุณครับ
ดี ดีดี
ดีครับผม
ไม่ประสงค์ออกนามนะ
ครับผม
อันนี้
โอ้โหตรงนี้อีกแล้ว
ให้ลุงนี้3,000 บาทหารเท่าไหร่นะหารสี่บอกอ๋อนึกว่าหารสี่
เติม
โอ
โอ้
อันนี้แบบเป็น
้
ก็ดีใจกับลุงนี้ด้วยเนาะ
ค่าโทรศัพท์ลุงนี้
ครับโอเคครับผม
เอาลุงนี้มอบให้ลุงนี้เลย
ซื้อโทรศัพท์
แล้วก็อวยพรให้เพื่อนด้วย
ตรงนี้ก็อวยพรด้วยนะ
นะครับผม ก
ค่าโทร็ศัพท์ตรงนี้นะ
ความตั้งใจของลุงนี้ก็อยากทำคลิปผมก็
นี่ครับ
FC ก็ใจดีก็
ก็ขอบคุณ FC
ซื้อ
ขอขอบคุณมากนะ
เนาะ
มือถือให้กับลุงนี้ครับ
ครับ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ที่เมตตา
ที่เมตตา
จะสัน
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
มันย้อนแสงเลย
อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวย
อ่ะโชว์หน่อย
ถูกหวย
ให้มาในวันนี้นะคะ
แบ่งกันหน่อยแบ่งกันหน่อย
3,000 ก็ให้ท่านได้กลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเนาะ
ครับผม
ขอบคุณที่เมตตาลุงนี้นะคะ
ยาชันยาชัน
ขอบคุณ FC มากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
และ
ฮะ
ลุงนี้พูดก่อน
แบ่งกัน
ขอให้
แบ่งดิ
สุขภาพแข็งแรง
เออ
อย่าเจ็บอย่าไข้
เออ
ขอให้ถูกหวยปีไม่ใช่นะเดือนละ30 ล้าน
โอ
เกินไป
้
ขอให้ท่านมีความสุขเจริญก้าวหน้าต่อไปนะครับ
ครับผม
โอเคครับผม
นี่นะฮะ
และอันนี้
อ่ะเดี๋ยวผมไปรับเองตัวนี้น่าจะเป็น
1,000 บาท เป็นค่ากับข้าวค่าอาหาร
ให้บ่าวไทโซ่โอ้ยตายแล้ว
โอ้แจ๋ว
ทีมสีสหาย
นี่คือค่ากับข้าว
วันนี้เราก็มีค่ากับข้าวแล้วนี่
โอ้มีข่าวดีครับวันนี้ครับ
1,000 บาทสมทบค่ากับข้าว
ข่าวดีรัวๆ FC
ดีไหม
ดีดี
ดีมากเลย
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ทำงานมาต้องมีกับข้าวนะไม่มีกับข้าวไม่ทำนะ
ขอบคุณ FC เนาะที่เมตตาทีมสีสหายของเราแล้วก็
เออ
ที่เมตตาลุงนี้เนาะช่อง YouTube ใหม่
ครับผม
ครับ
นะที่ยังไม่มีรายได้
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
เนาะก็ขอบคุณ FC นะคะขอบคุณคะ
ครับผมครั่บโอเคครับผม
โอ้ข่าวดีหลายข่าวมากเลยวันนี้
หลายข่าวมากเลยวันนี้
ได้
โอ้ตื่นมาข่าวดีเลยผม
มีแต่ข่าวดี
ผมไม่ว่าแหละ
หัวข้อคลิปผมไม่มีอะไรเลยมีแต่
ตื่นเต้นไหม
เออ
มีแต่ข่าวดี
ข่าวดีข่าวดี
ข่าวดี
อันนี้ค่า
โอ้แจ๋ว
นี่เหรอ
กับข้าว
เลย
มีเหรอ
ฮะเอาอีกแล้วเหรอ
อันนี้ค่ากับข้าว
มีเหรอ
ไม่เอามาไว้
โอ้แล้วไปโอ้
ขอซื้อต่อได้ไหมกระเป๋าอันนี้นี่
บอกนี่หมาเนาะยี่ห้อนี่
กระเป๋าใบนี้เหรอ
ยี่ห้ออะไรเดี๋ยวผมจะไปซื้อใช้บ้างนี่
ยี่ห้อนี่ จิงโจ้เหรอ
กระเป๋าพิเศษเนาะ
จิงโจ้
เดี๋ยวผมต้องซื้อแล้วล่ะ
เขาเรียกกระเป๋ายี่ห้ออะไรเหรอ
เออเดี๋ยวผมต้องซื้อแล้วบอกนี้ผมชอบแล้ว
ข่าวดีน่า
ชอบอยู่เนาะ
จิงโจ้
รัก
เออชอบแล้ว
บิน
ชอบไหม
สนุก
ชอบแล้ว
นะ
ใบนี้ขายสัก
มา
400,000
โอ้ผมโอ้ไป
เรามาคุยกันเลยมา
ประมูล
มา
ว่า
เราจะเอาโถแบบไหน
โหส้วม
ทำได้แล้ว
แบบนี้แล้วเนาะเฮ้ย
เออยองไงแหละ
ถ้
ยองบอก
พอเด็กเขาโตไปข้างหน้าแล้ว
าเป็น อยู่ตามบ้านเรานะส่วนใหญ่เขาจะยองๆ
เออยองแล้ว
แต่ถ้านั่งเนี่ย มั
โอเค
นเลอะเทอะนะ
เพราะว่าบ้านเอ็นไนเห็นไหมนั่งชักโครกอะถ้าเอ็นไนเข้าคนก็ไม่เข้าได้เอ็นไนไปนั่งกอดค่อยไหม
อันนี้ตาม
ใช่มันก็เป็นภาพที่มัน
เอาแบบนั่งก็เอาเนาะ
นั่งยองธรรมดาแล้วพอเด็กก็จะโตไป
เอาแบบนี้แหละเนาะนั่งยองๆ
ยองเนาะ
ข้างหน้าไง
เนี่ยเนาะ
ยอง
เอาแบบนั่ง
เออ
เอาแบบนั่ง
ง่ายดี
ใช่นะครับ
โอเคไหม
พี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไร
ไปเลือกเลยเอาแบบนั้น
เออใช่ใช่นั่งแล้ว
เอาสีอะไรก็ได้
ไปร้านนู้นเนาะ
มันก็ต้องไปร้านนู้นแหละแต่นี้มันไม่มี
ผมจริงนะผมแบบนั่งขี้นี่นะผม
นั่งแบบไหนนั่งขี้
นั่งแบบนี่เลยแบบยองๆเลยอะแบบไม่ได้นั่งแบบ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรแบบนี้เลยนี่อะไรเนี่ย
นั่งยอง
นั่ง
ยอง
แบบนี้อะ
ยอง
เออ
ๆนั่งชักโครก
นั่งโคก
จะโคกนี่ผม ต้มตามหลังใครผมรังเกียจนะ
อันนี้คือพูดตามตรง
จริง
เออ
ผมจะล้างก็ต้องล้างก่อนขอบก่อนอะ
ห้องน้ำ
ก็มีฝาปิดอยู่เวลาใช้เสร็จเขาก็ให้ยกฝาปิดนะ
ใช่
มันไม่มีถ้าแบบ
คืน
มี
เขา
อยู่
อยู่
เขาไม่ใส่ล่ะ
แต่
ก็มันอยู่ที่คนไงคนเขาไม่เคยชินไง
เอ้า ฝาปิด ใครยกออกแล้วนั่งเขา
ไม่ใช่ยกออกสิพอเราใช้เสร็จใช่ไหมเราก็ตั้งขึ้นแล้วน้ำที่อยู่ในนั้นมันก็จะไหลลงมันก็จะแห้งเวลาคนใหม่มาเขาก็จะเอาลงแล้วก็เช็ด
ผมนั่งตกก้นน่ะตกก้นนะ
มันน่าจะเหนียว
เออถูกต้อง
ไม่ก็ตัวเดิมเลยก้นถูกกันเหมือนเดิมเลยใช่ไหมล่ะ
เอา ใส่เลย
มันน่าจะเหนียว
คุณเข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่า
ไม่อยากเอาก้นไปถู
เอาอย่างนี้
ใช่อยากนั่งกับใคร
กับก้นใคร
เราไปซื้อฝา
เอาสรุป
เอา
เออ
แบบตัวนั้นอ่ะมาเปลี่ยนทุกครั้งที่มีคนเข้าไปใหม่
คุณไม่เข้าใจขี้ไม่ขี้นะ เออ
ซื้อเอาไว้สักประมาณ
เออใช่
2-3 พันตัว
ฝาใครฝามันก็แบก
เออ
ใช่
ครับ FC อะไรมี
ใส่หลังไปเลย
เราไปซื้อเป็น
เอา
2-3 ตันมา
โซเล่กันอยู่ครับ FC เอา
ใครจะขี้เอาฝาของตัวเอง
เออ เออ
เออแบกฝามา
เข้าไป เปลี่ยนฝาใหม่เรื่อยๆ
ระหว่างสองคนนี้ไม่รู้ใครจะชนะครับ
ใครไม่มีห้ามเข้าบอก
FC ระหว่าง
อ่ะ
คนนี้
โอ้ตายแล้วพี่น้อง
โอเคครับผม
กับคนนี้ครับ
โอ้เลอะเทอะไปงั้นเลย
เออ
ไม่อยากให้ดักติด
สรุป
ไม่ได้
กันไง
ไม่ได้ดักกันต้องผมมีอะไรจะอยู่ดักกันน่ะ
ครับ
เออ
อืม
ใช่ใช่ใช่
จริงจังมากเลยนะครับพี่บ่าวแล้วนะ
จริงผม
ขนาดนั้นบอ
เรื่องกับชักโครกนะครับพี่น้องนะ
ฮะ แจ้งคุณยายผมจริงนะผมนะ
นี่ นี่ครับดูวิธี
เออ
ฝั่งขาสู้
ดูพูดเลย เออ
ก็สรุปนะฮะ
ครับผม
เราได้รับ
โอเคครับผม
เออผู้บ่าวได้สู้เนาะ
ข่าวดีนะ
อันนี้คือเบาโซ่เนาะ
ด้วย
นี่
จริงจริงนะ
ผมว่าถ้าขาดคนนี้ไปไม่
ไม่
มีตลก
สนุกเลย
จริงครับผมจริงผมนั่งขี้แล้ว
ไม่มีวันสนุก เออ
คนนั่งก่อนใช่ไหมเรานั่งที่เดิมมัน
มันจะกระจี้เนาะ
มันไม่เป็นไรมันไม่เป็นไรลูกแล้วก็
เออมัน
มันจะกระจี้มันจะกระจี้เนาะ
ล้างลาดไปเลย
แต่ผมไม่เอาผม
โอ้โหแต่ยาย
นั่ง
ใช่ใช่ใช่
ชอบนะ
ไอ้แล้ว
ไม่ชอบเหมือนกัน
แต่ถ้าเป็นคุณยายโอเคอยู่คุณยายมีอายุใช่ไหมล่ะนั่งยองอาจจะลำบากใช่ไหมล่ะนี่เด็กถ้าเป็นเด็ก
เออ เออ
เด็กยิ่งชอบ
นั่ง ครับครับ
นะพอละ <laughs> เดี๋ยวกินข้าวไม่อร่อย
พอ
<laughs> ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ